อ่าสวัสดีครับเนาะสวัสดีตอนเขาเรียกตอน ช่วงบ่ายๆนะครับเนาะบ่ายสี่โมงโดยประมาณครับเนาะ นี่ครับนะเขาเรียกจะเสร็จแล้วนะครับมันนี่ขอตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเองสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยอวดอวดสาวอวดสาว <laughs> ไม่รอแต่เร้าใจครับไม่อยากจะขยันซอยครับ
เอ้ยพี่เอาเอาเงินก็ได้
มันรอดอกแต่หยอกมวนครับผม รับรองหยอกทั้งวันไม่มีเบื่อผม ขอสักหน่อยขอสักหน่อย หยุดงานขอสักหน่อยครับเนาะ
เขาต้องเอาดอกงั้น
น่าเอาไปนะ กินมากินกันแล้วนี่ของ กินดีกว่าครับผมเนาะ
เอา
อ่าลุยครับผมน่าจะเสร็จแล้ว นี่ครับได้นะสองร้อยสิบบาทนี่เสร็จตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามโอ้แจ๋วครับผม
มัด มัด งานมาหนึ่งต้องมัด
เรียกว่ากินหมู
ขนาด
อ่ะเงาพี่น้องเงา คุณป่านาอา นี่ครับมากับมากับเขาเรียกว่าอะไรมันนี่พรานนุครับแล้วก็พรานต้นฝั่งนู้นครับผม อ่า คิดถึงแทบแย่
บึ้ง
นี่ แนวแก้มีไหม ลุย
ถึงแทบแย่เลยว่ะ โซเชียล
เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำเยอะ เออมันมวนครับมันมวนน้ำกันนะครับอย่าซีเรียสครับผมเนาะทำงานไปด้วยร้องเพลงไปมันจะมวนกันมันจะบุ้มเมย
เข้าท่าเลยเนาะ
อ่าเข้าท่าเหมือนเรือเลยครับผม
อืม นี่ผมก็ว้าวุ่นนะดิ
เออเดี๋ยวว้าวุ่นเลยทีเดียวเชียวอ่าประเภทผมบอกดีว่าจะลิ้นรับกันอะไรครับผมเนาะ จะเรียกคารมไปต่อ รูปหล่อก็ผมอยู่ครับ มันลาดดอกตน่าจะถนนลาดยางครับผมเป็นล้าน
ก็พอเป็นหมอผี
เห็นอย่างนี้เลือกครับผมไม่เอาไม่ใช่นะหยอกครับหยอกหยอก อ่าเนื้อคู่ผมยังไม่เกิดครับเนาะ
รอถ้าพอผมเป็นหมอผีครับ
น่ะนี่เล่นน้ำมันพรายผม ผมเล่นน้ำมันหมูครับ อ่าไลฟ์ช่องผมไลฟ์สาระไปวันๆครับแต่เน้นขายหน้าตาครับ และความสามารถ อ้าวโอเคครับเนาะ อ่าตกสุบายบายไปแล้วก็โอ้ทีแล้วล่ะครับอ่าใจชื้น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 กับหัวใจเต้นตุ๊บตุ้มต่อมต่อมครับจีอะไรเงี้ยหน่อยดิ
ตุ้มต่อมต่อม
ไปลุยเอา แต่งตัวไม่สุภาพไม่ว่ากันนะครับเนาะ
อืม
ถ้าเขาว่าผมเกิดแนวเลยครับ เด็กแนวเขาเด็กแนวแก้ผม ไปลุย คุณทำนายก็อยู่ฝั่งนู้นครับเราจะมารวมยอดเบิ้งน้ำกันหัวจุ่มกันมันจะมวน เลยทีเดียวเชียว ลุกไปวิ่งลุกวิ่งออกไปนี่นี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออ ออกกล้องด้วยกันนะผมนะนี่ครับน้ำที่คนรอเลยครับนี่ เพื่อโอกาสจะได้เป็นไอ้เครื่องอะไรเนาะ มีแมวมามองกับผมแต่ทุกนั้นทุกวันนี้มีแต่หมามอง <laughs> เขาบอกผม